ตำนานพระเครื่องยอดนิยม ขอนำเสนอ สิบ ตะกรุดสุดเข้มขลัง ยอดนิยมตลอดกาล หนึ่ง ตะกรุดมหาโสรสมงคล หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี หลวงปู่เอี่ยม ได้จารอักขระสูตรมหาโสรสมงคลด้านหนึ่ง อีกด้านจะจารสูตรพระไตรสรณคม และหลวงปู่เอี่ยมยังปลุกเสกอีกสามพรรษา ตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยม จะมีการถักเชือกหุ้ม และพอกด้วยผงพุทธคุณ แล้วจึงลงรักทับไว้อีกทีหนึ่ง ตะกรุดที่ท่านสร้างไว้ มีทั้งชนิดเป็นเนื้อตะกั่ว และเป็นเนื้อทองแดง พุทธคุณเด่นทางด้าน คงกระพันชาตรี แขวคลาด และเมตตามหานิยม ครบเครื่อง มีประสบการณ์มากมาย มาตั้งแต่โบราณ จึงเป็นที่เสาะหากันอย่างมาก สอง ตะกรุดหลวงปู่กุล วัดพระนอน จังหวัดเพชรบุรี อดีตถ้ากล่าวถึงตะกรุดที่มีราคาแพงที่สุด คงหนีไม่พ้น ตะกรุดของหลวงปู่กุล วัดพระนอน ซึ่งเป็นตะกรุดสุดเข้มขลัง ตะกรุดมหาระงับ นารายณ์สะกดทัพ และอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่านักเลงสมัยก่อน ยังนำตะกรุดของหลวงปู่ ไปลองแขวนไว้ที่เสาบ้านใคร เป็นได้หลับไหลไม่ตื่นกันทั้งบ้าน จะทำเสียงดังอย่างไรก็ไม่ตื่นกันเลย นั่นเพราะตะกรุดที่ท่านได้สร้าง ได้ลงอักขระไว้ สะกดให้ทุกคนในบ้านหลับไม่ตื่นนั่นเอง ขออย่างเดียวอย่าไปขโมยของเขา ถ้าไปขโมยของเขาก็จะใช้ไม่ขึ้น สาม ตะกรุดหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร ตามบันทึกเล่าว่า หลวงพ่อเงิน ท่านได้สร้างตะกรุดโดยลงยันต์ อาศิสติ หรือยันคู่ชีวิต ซึ่งหลวงพ่อเงิน ท่านได้ไปเล่าเรียนวิชาอาคมนี้ มาจากหลวงปู่โพ วัดวังหมาเน่า วัดวังหมาเน่ากับวัดบางคลาน นั้นอยู่ไม่ไกลกันมากนัก ตะกรุดของหลวงพ่อเงิน มีขนาดค่อนข้างเคือง ยาวประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว และค่อนข้างอวบอ้วน ลักษณะของตะกรุด หลวงพ่อเงินท่านจะสร้างคล้ายๆของหลวงปู่โพ คือเป็นตะกรุดที่ทำจากแผ่นตะกั่วนำมาม้วนเสร็จก็ใส่แกนกลาง ด้วยตะกรุดอีกดอกหนึ่ง สี่ ตะกรุดหลวงพ่อพิษ วัดขมัง จังหวัดพิจิตร ตะกรุดหลวงพ่อพิษ มีชื่อเสียงเรียกว่าตะกรุดคู่ชีวิต ส่วนใหญ่ตะกรุดของท่าน จะมีไส้กลางเป็นทองเหลือง เหนือตะกรุดเป็นตะกั่วน้ำนม ลงยันเป็นตารางห้าตาราง มีองค์พระอยู่ระหว่างตาราง พอกตะกรุดด้วยผงวิเศษอีกชั้นหนึ่ง ก่อนนำมาถักเชือก แล้วลงรัก ส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นลายจระเข้ขบฟัน ด้านพุทธคุณตะกรุดของท่าน มีความศักดิ์สิทธิ์มากในเรื่องป้องกันอาวุธต่างๆ จึงทำให้เป็นที่นิยมของศิษย์ ในสมัยนั้น จวบจนถึงปัจจุบัน ห้า ตะกรุดหลวงปู่เนียมวัดน้อย จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงปู่เนียม ท่านเป็นศิษย์ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งหลวงปู่เนียมเอง ท่านได้มีลูกศิษย์ที่เป็นพระเกจิดังอยู่ไม่น้อย อาทิ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่ออ่ำวัดชีปะขาว ซึ่งตามหลักฐานวัตถุมงคลที่ท่านสร้างส่วนใหญ่ จะทำด้วยเนื้อตะกั่ว เช่นพระงบน้ำอ้อย พระพิมพ์เสียนโลน รวมถึงตะกรุด หลวงปู่เนียมท่านเกิดในสมัยรสาม ท่านเป็นพระอาวุโส ที่ญาติโยมนับถือกันเป็นอย่างมาก จนกล่าวได้ว่า ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ และมีวิทยาคมแก่กล้า หก ตะกรุดหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท ตามประวัติ ท่านจะทำตะกรุดใต้น้ำ ในวันเพ็ญเดือนสิบสองของทุกๆปี ปีไหนตรงกับวันเสาร์ยิ่งดี ยิ่งแกร่ง เพราะเป็นวันแข็ง โดยท่านจะจุดเทียนลงไปจานในแม่น้ำหน้าวัด และที่หนองท่าเรือทอง เมื่อจานเสร็จจะปล่อยตะกรุดลอยขึ้นมาเหนือน้ำ โดยร่างกายของท่าน ตลอดจนสบงจีวรที่ท่านสวมใส่จะไม่เปียกเลย จึงนับได้ว่า ตะกรุดหลวงปู่สุข เป็นตำราที่ยากจะหาพระเกจิอาจารย์ท่านใดมาเสมอเหมือนได้ จึงไม่ต้องสงสัยว่า ทำไมทุกวันนี้ ตะกรุดของท่าน จึงมีการซื้อขายกันในราคาที่แสนแพง เจ็ด ตะกรุดหลวงพ่อปาน วัดบางเฮี้ย จังหวัดสมุทรปราการ ตะกรุดโทนหลวงพ่อปาน วัดบางเฮี้ย นับเป็นตะกรุดที่หาได้ยากยิ่ง มักจะสืบทอดจากวงตระกูล เอกลักษณ์ของตะกรุดหลวงพ่อปาน เท่าที่พบเห็นส่วนใหญ่ จะเป็นตะกรุดเนื้อตะกั่ว ชนิดตะกั่วเขี้ยว และตะกั่วทุบ เนื้อตะกั่วจะนิ่มกว่าตะกั่วของพระเกจิทั่วไป สภาพเดิมๆจะต้องมีการถักเชือก โดยขึ้นเชือกถักลายหนึ่ง แบบเดียวกับหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค แต่ต้องพิจารณาถึงอายุ เอกลักษณ์ วิถี กลิ่นไอ เรียกว่าต้องมีประสบการณ์ตรง ในการเช่าหาตะกรุดเก่าๆ จึงจะแยกแยะได้ออก แปด ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ท่านเป็นพระที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านับถือมาก ตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ท่านลงด้วยยันมงกุฎพระเจ้า หรือโบราณเรียกว่าคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ย มีอานุภาพมากมายเหลือขนานับ เช่นภาวนาเสกหญ้าเสกอาหารให้สัตว์กิน จะคลายความดุร้าย ใช้เสกไล่หรือขับผี เสกทำน้ำมนต์ขับไล่เสนียดจันไร ใช้ภาวนาเวลาเข้าป่า กันสารพัดสัตว์และกันภูตผีปีศาจ ใช้ทางคงกระพัน หรือมหาอุดก็ได้ เสร็จแล้วจึงมีการพอกผงพุทธคุณ แล้วลงรัก เก้า ตะกรุดหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรี ตะกรุดแกนตะกั่ว พันสายสิญจน์ กลิ้งผงพุทธคุณทั้งดอก จุ่มรักยางไม้ผสมชาติ ขนาดสามนิ้ว แกนเนื้อตะกั่วชินสนิมแดง กรรมวิธีการสร้าง ท่านนำแผ่นตะกั่วทุบโบราณ ได้จากเศษตะกั่วและพระท่ากระดานที่ชำรุด ที่ท่านนำมาจากวัดท่ากระดาน มาจารอักขระหัวใจโลกธาตุ ขณะม้วนบริกรรมคาถากำกับ จากนั้นเอาผงวิเศษมากลิ้งกับตะกรุด และทำการลงรักหรือยางไม้ ตามแต่จะหาได้ในท้องถิ่น ปลุกเสกตามฤกษ์ยามตามตำราโบราณ เสร็จพิธีจึงนำมาแจกแก่ลูกศิษย์และญาติโยม สิบ ตะกรุดหลวงพ่อกลั่น วัดพญาต จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตะกรุดที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อกลั่น มีอยู่หลายรุ่น ส่วนมากท่านจะสร้างตะกรุดจากทองแดงและตะกั่ว แต่ละรุ่นล้วนมากด้วยประสบการณ์ จนเป็นที่เล่าขานกันมาปากต่อปาก ว่ากันว่า ตะกรุดของหลวงพ่อกลั่น โดดเด่นทางด้านอยู่ยงคงกระพัน เนื่องจากท่านมีวิชาชาตรี หรือวิชาลูกเบา ที่ไม่ต้องสักยันต์ลงไปในผิวหนัง แต่ใช้วิธีการชักยันต์เข้าตัว ซึ่งความอัศจรรย์ของวิชาลูกเบานี้ หากใครก็ตามที่จะมาทำร้าย โดยการใช้สิ่งของที่มีน้ำหนักมาก มาทุ่มลงบนตัว คนที่มีวิชาลูกเบา จะรู้สึกเหมือนของชิ้นนั้น เป็นของเบา ทำให้ไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆและนี่คือสิบสุดยอดตะกรุด ที่ได้รับความนิยมตลอดกาล ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม สวัสดีครับ